สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ วันนี้นะครับก็มาแจ้งข่าวลูกค้านะครับ มาแจ้งข่าวลูกค้าที่ อยู่ ไอสายนะครับ สายอีสานนะครับ สระบุรีนะครับ สระบุรีนะครับ โคราชนะครับปะทายบุรีรัมย์นะครับยโสธรอำนาจนะครับ ตอนนี้นะครับร้านผมก็ได้อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ มาแจ้งข่าวนะครับ ท่านไหนจะขายเครื่องเสียงนะครับ ผมจะกลับบ้านนะครับ ผมจะกลับบ้านในวันจันทร์นะครับ ผมจะกลับบ้านวันจันทร์นะครับกลับปทุมธานีนะครับ เส้นผ่านผมก็จะผ่านอำนาจเจริญนะครับ ใครท่านไหนจะขายเครื่องเสียงนะครับท่านไหนจะขายเครื่องเสียงเป็นชิ้นหรือเป็นชุดนะครับ ก็มาดักได้นะครับ หรือจะให้ผมวิ่งไปเอาในระยะนี้ก็ได้นะครับนะผมกลับบ้านวันจันทร์นะครับ แถวมุกดาหารนะครับ หรือละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ ผมจะขี่ผ่านนะครับ ผมวิ่งรถเปล่าก็ท่านไหนจะขายเครื่องเสียงนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากในเรื่องการส่งนะครับ ในการส่งของนะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับ เช่นกันนะครับนี่ครับชื่อเฟซนะครับ ในการต่างๆในการ ส่งของผมขี่ผ่านผมก็จะไปซื้อหน้างาน หรือพี่มาดักอยู่เส้นหลักมิตรภาพผมก็ได้ ผมจะขี่ผ่านนะครับ ผมก็จะเข้าอยู่อันดับแรกนะครับ ผมก็คนอยู่อำเภอเขมราชนะครับ อันดับแรกผมก็จะไปอำนาจนะครับ แล้วก็ไปยโสแล้วเข้าร้อยเอ็ดนะครับสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็เข้าปะทายนะครับ ขอนแก่นนะครับป่าติ้วนะครับ ปะทายขอนแก่นบุรีรัมย์นะครับ พุทธไทยสงฆ์มหาสารคามนะครับ เส้นนั้นเลยนะครับ แล้วก็เข้าสระบุรีโคราชนะครับ แล้วก็เข้าปทุมนะครับ ท่านไหน อยากขายเครื่องเสียงนะครับ เป็นเลิกกิจการหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เส้นหลักนะครับ ใน วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ วันนี้ก็จะเป็นวันที่26นะครับ26นะครับ26มีนานะครับ26แล้วก็พรุ่งนี้26วันที่29นะครับ ผมก็จะกลับนะครับท่านไหนจะขายเครื่องเสียงก็ทักเข้ามาได้นะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสิน ท่านไหนจะขายนะครับ จุดประสงค์นะครับอยากขายเครื่องเสียงนะครับ เป็นชิ้นก็เป็นชุดก็ทักเข้ามาในเฟซนี้เลยนะครับ หรือโทรเข้าศูนย์เบอร์โทรนะครับ0837398945นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ในระยะนี้อยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้จังหวัดอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะรับไปเดี๋ยวก็จะไปดูสินค้าก็ ว่ากันนะครับท่านไหนจะขายเครื่องเสียงนะครับ หรือจะเป็นพวก จังหวัด ธาตุพนมนะครับ จังหวัดไอ นครพนมนะครับแล้วก็มุกดาหารนะครับสกลนครติดบริเวณนี้ละแวกนี้เวลานี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับผมก็รับซื้อทั่วไทยนะครับทักเข้ามาได้นะครับผมก็จะกลับปทุมนะครับวันจันทร์ในระยะ 2-3 วันนี้ใครจะขายเครื่องเสียงก็ทักเข้ามาได้นะครับหรือวันจันทร์นะครับเส้นทางที่ผมว่านะครับใครจะขายก็เอามาดักเส้นทางได้นะครับว่าจะเป็นคอร์ส EQ ต่างๆนานาเป็นชิ้นหรือเป็นชุดนะครับอยากขายแบบไหนก็ทักเข้ามานะครับชื่อเฟซก็เบอร์โทร0837398945นะครับก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาบอกข่าวนะครับมาบอกข่าวนะครับวันนี้วันที่26นะครับ วันจันทร์ผมก็จะกลับนะครับนี้วันที่26นะครับวันศุกร์นะครับวันศุกร์นะครับวันจันทร์ก็ผมก็จะกลับนะครับท่านไหนจะขายนะครับอเนกประสงค์ใครจะขายก็ทักเข้ามาได้นะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวมีสินค้าตัวอื่นก็พามาชมเรื่อยๆนะครับมาเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ